17 นาฬิกาเศษแล้วอาทิตย์อัสดง ที่วัดบ้านทวน อาทิตย์ที่ 11 ธันวาคม 2559 ผู้มีบุญวาสนายังคงเทคอนกรีตบัลลังก์โพธิบัลลังก์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มองกล้องเลยนะครับ มองกล้องด้วย นี่คือ โฉมหน้าของผู้มีฤทธิ์มากทั้งหลาย ซึ่งนับแต่นี้ไปก็จะกลายเป็นคนโบราณแล้ว อนุชนคนรุ่นหลังก็คงจะเห็นแต่ภาพ เห็นเหตุการณ์เห็นแต่ภาพเท่านั้น วันเวลาย่อมไหล ดุจสายน้ำไหลผ่านไปไม่ไหลกลับ ไม่อาจหวนกลับได้ นิพพานะปัจจโยโหตุสาธุสาธุ
สาธุสาธุเอาชาตินี้นะครับ ชาตินี้นะครับ
ครับสาธุสาธุ
อย่าถ่ายพี่ศักดามากนะพี่มัน
นี่คือผู้มีบุญวาสนา ส่วนที่ผสมปูนทรายด้านล่าง
วันนี้ช่อง7มาเอง วันนี้ช่อง7มาเอง
แล้วก็ส่งขึ้นมาด้านบนมาเท
อย่าถ่ายพี่ศักดาเยอะ <laughs> ลองคำตัดแซวแล้ว
อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมา